สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิวัลย์อสังหานะคะ วันนี้อ้อมก็จะพาลูกค้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ 48 ไร่ 25 ตารางวานะคะ ไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะติดถนนลูกรังค่ะ หน้าที่ดินหันหน้ามาทางทิศใต้นะคะ แนวเขตที่ดินก็จะเป็นธงสีฟ้าที่ปักอยู่ด้านหน้านะคะ เราจะพาชมที่ดินนะคะ 48 ไร่ของเรากันเริ่มจากด้านหน้าที่ดินเลยนะคะ แนวเขตที่ดินของเราจะมีธงสีฟ้าปักอยู่ตรงมุมเสาปูนเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าแปลงที่ดินกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลนะคะ จะเป็นถนนสาธารณะกว้างประมาณ 3 เมตร
4 เมตร
3-4 เมตรที่สาธารณะ โอเค เราไปดูหลักเขตกันเลยค่ะ ที่ดินแถวนี้นะคะ ส่วนมากชาวไร่ชาวนาเขาจะปลูกมันสำปะหลังกับปลูกอ้อยกันนะคะ ส่วนแถวนี้เขาใช้น้ำเป็นน้ำฝนเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ นี่จะเป็นแนวเขตของเราจะมีธงสีฟ้าปักอยู่
อัน นี้ด้านหน้าเนาะ
ด้านหน้าที่ดินค่ะ ด้านหน้าที่ดิน นี่ค่ะ จะมีธงสีฟ้าปักอยู่นะคะ แนวเขตที่ดินของเราจะไปทางนู้น จะมีธงสีฟ้าปักอยู่1ธงแล้วก็จะมีธงที่2ก็คือท้ายที่ดินเลยนะคะ
ตรง
แนวต้นไม้เลยค่ะ แนวต้นตาล
ต้นตาลนะครับ
แนวต้นไม้เลยนะคะ
ต้นตาล
ตรงนู้น แนวเขตที่ดิน นี่ก็จะมีต้นตาลอีกหนึ่งต้น ค่ะ เราก็จะพาไปดูด้านหน้า ตรงนี้ถนนสาธารณะนะคะ ย้ำกันแล้ว จากธงเมื่อกี้นะคะ หน้าที่ดินตลอดแนวเลยค่ะ
เข้ามากี่โล
จากที่ดินแปลงนี้ที่เราเข้ามาจากถนนลาดยาง 1.7 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถนนก็จะเป็นถนนลูกรัง แล้วก็ทางดีค่ะ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ทางเรียบ หน้าที่ดินเลยนะคะ
นี่จะเป็นแปลงกี่ไร่
3 โฉนดนะคะ ที่ดิน 48 ไร่ของเรา 3 โฉนด 2 เจ้าของนะคะ
นี้
ก็จะมีตรงนี้ 7 ไร่นะคะ ก็แปลงใหญ่จะเป็น 25 ไร่กับตรงนู้น 15 ไร่
แปลงใหญ่นะครับ
15 ไร่ 25 ไร่ แล้วก็ 7 ไร่กว่าๆ
แปลงในนะครับแปลงในที่ปลูกมัน แปลงใน15 ไร่ แปลงที่มีสระ25 ไร่เนาะ
25 ไร่
แปลงที่มีสระ25 ไร่ สระ ขนาดสระอยู่ที่
75 ตารางวา
75 ตารางวานะครับ
ความลึก3 เมตร
ความลึก3เมตรนะครับ ความลึก
เป็น
แปลงที่ดินของเราก็แนวต้นไม้ไปเลยนะ แนวต้นไม้สุดเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนู้นให้ดูอีกทีแล้วก็เดี๋ยวจะไปกลาง แปลงที่ดิน
นี่ ตรงนี้สาธารณะนะคะ เห็นหนูไหม อ่ะสาธารณะนะคะแนวจากนี้ไปถึงธงสีฟ้าทางนู้นสามารถใช้รถยนต์ขับไปเข้าไปในแปลงได้เลย เราเดินพาไปดูหน้าแปลงที่ดินกันนะคะ เพราะว่าแปลงเงินใหญ่มันต้องเดินไวๆ
เดี๋ยวเราเอารถขับไปข้างบน
เดี๋ยว แต่เราใช้รถยนต์ขับวนอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะแนวเขต อยู่ที่ธงสีฟ้านี้ มีนกเขาด้วยนะตอนนี้ตอนเย็นประมาณ 5:30 ตอนนี้ 5:30 แล้วนะคะ 5 โมงเย็นนะ
จะไปสุด แนวจะไปสุดนู่นเลย
แนวธงสีฟ้านู่นเลยค่ะ
ธงสีฟ้านะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เอานิ้วชี้นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้รถขับวนนะคะ
นู่นเลยนะครับแนวธง ไม่น่าเห็นนะ ข้างๆที่ดินจะยาวอยู่ประมาณ
120
181 เมตร181 เมตร
นะคะมุม 360 องศาจะประมาณนี้ สาธารณะ โอเคเดี๋ยวเราขับรถไปถ่ายทำกันที่กลางแปลงที่ดินอีกทีนึง นี่คือแนวเขตแปลงนี้7 ไร่นะคะ3โฉนด
แนวเขตฝั่งนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตก
เดี๋ยวขึ้นภาพถ่ายทางอากาศให้ดูอีกทีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกันที่กลางแปลง
ตอนนี้เราอยู่กลางแปลงเลยนะครับ แปลงนี้จะเป็น25 ไร่นะครับ แล้วก็แปลงนี้ จะเป็น15 ไร่ แล้วก็ด้านทิศตะวันตก7 ไร่มีอยู่แปลงหนึ่งทั้งหมด3 แปลงนะ ที่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอารูปทางอากาศให้ดูจริง ปลูกมันนะครับ มันสำปะหลัง เราก็จะเห็นธง ไม่น่าจะมองเห็นมุมนู้นเลยนะครับ ธงอยู่มุมนู้นเลย ราคานี้ก็จะอยู่ โซนประมาณนี้นะครับ 75,000 ราคาตลาดก็จะอยู่ที่ 85,000 85,000นะครับ ราคาตลาดนะครับ 85,000 แต่เราขายแค่ 75,000 นะครับ 48 ไร่ 3 โฉนด ขายยกแปลงครับ ขายยกเลย ธงจะอยู่ตรงนู้นนะครับ หลักเขต แนวต้นไม้ แล้วก็ไปพุ่มนู้น ตรงพุ่มพอดีนะครับ พุ่มเล็กๆนะครับ ลักษณะดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ทรายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บางแปลงก็ทรายเยอะ แต่แปลงนี้ทรายไม่ค่อยเยอะ หาอะไรนะ มีเหรอ ต้นโล้นๆ โซนที่ดินก็ จะอยู่ราคาประมาณนี้
ปลูกข้าวโพดได้ไหม
ปลูกข้าวโพดฝั่งนู้นเขาก็ปลูกข้าวโพด
ปลูก
แปลงด้านหน้านะ แปลงด้านหน้า
ปลูกไปตั้งเท่าไหร่3 เดือน 5 เดือนเก็บเกี่ยว นะคะก็มาอยู่ที่ท้ายที่ดินแล้วนะคะ คือธงสีฟ้านี้นะคะ จากที่เราเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ แปลงนี้นะคะที่ปลูกมันนี่เป็นแปลงที่เราขายนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงโซน ทางโน้นค่ะที่มีต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่ดินของเราที่เราขายก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะขึ้นภาพถ่ายทางอากาศให้ดูอีกทีนะคะว่าที่ดินของเราเป็นลักษณะไหนมี3โฉนด2เจ้าของที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ โอเคแดดแรงมากเลย เนี่ยค่ะต้นมันที่เจ้าของที่เขาปลูกไว้ค่ะ ที่ดินของเราแปลงนี้ค่ะเป็นท้ายที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะคือท้ายแปลงที่ดินแล้ว ใกล้กับถนนที่เราขับมานะคะแนวต้นยูคาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแนวต้นยูคานะคะ รถของเราจะจอดไว้ตรงนี้ เราเดินมาจากตรงนี้นะคะ จากรถมาประมาณไม่กี่20 เมตรได้มั้งคะแต่นี่คือท้ายที่ดินนะคะหน้าที่ดินของเราจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกทางนู้น เนี่ยค่ะท้ายที่ดิน โอเคค่ะ ตอนนี้อ้อมก็พาลูกค้ามาดูท้ายที่ดิน ว่าท้ายที่ดินก็จะประมาณนี้ติดกับ ไร่อ้อยแปลงข้างๆนะคะ นี่ค่ะ ธงสีฟ้าของเราตรงนี้อ้อมจะมีธงสีฟ้า ท้ายที่ดินหน้าที่ดินไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลาลูกค้ามาก็จะได้เห็นแนวเขตชัดเจนเนาะ โอเคค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่ดินของเราสวยไหมคะ ดินดีนะคะ ดินร่วนปนทราย ดินร่วนประมาณ 70% ทราย 30% เท่านั้นเองค่ะ สามารถปลูกนะคะ ปลูกมันสำปะหลังแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นปลูกอ้อยนะคะ ปลูกไม้3ระยะนะคะ สั้นกลางยาวนะคะ หรือจะเป็นไม้ พืชระยะสั้น 3 เดือน ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เหมาะทำการเกษตรนะคะ โคกหนองนาค่ะ หรือจะเป็นเลี้ยงวัว พื้นที่ของเรานะคะ 48 ไร่ตรงนี้เรามีบ่ออยู่1ลูกอยู่แล้วนะคะ ถ้าการเกษตรของลูกค้าใช้น้ำเยอะนะคะ ก็สามารถขุด สระเพิ่มได้ เพราะว่าเนื้อที่ของเรามันเยอะพอสมควร แล้วก็พื้นน้ำข้างล่างนะคะ มันจะมีน้ำซึมด้วยนะคะ ข้างล่างของเราจะเป็นหิน น้ำก็จะซึมมาจากข้างล่างด้วยค่ะ เพราะว่าแถวนี้นะคะ แต่เจ้าของเดิมเขายังไม่เคยให้สำรวจน้ำว่ามีตาน้ำไหม แต่ว่าบ่อข้างๆจะเป็นแนวนู้นนะคะ เขาขุดบ่อน้ำออกค่ะ ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างถนนลาดยางที่เราเลี้ยวเข้ามานะคะ 1.7 กิโลนะคะ ห่างศูนย์ราชการเนินขามนะคะ สถานีตำรวจ เทศบาล อำเภอ โรงพยาบาลนะคะ 5 กิโลค่ะ ห่างตัวชุมชนเนินขามนะคะ เซเว่น ซีเจ วัดเนินขาม ตลาดนัดนะคะ 9 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างอำเภอหันคานะคะ ห่างอำเภอหันเหนื่อย ห่างอำเภอเนินขา ห่างอำเภอหันคานะคะ 18 กิโล ห่างถนนเส้น 340 สุพรรณชัยนาทนะคะ 25 กิโล ห่างจังหวัดชัยนาทค่ะ 55 กิโล และห่างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ 165 กิโลค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมที่ดินจริงกับทางอ้อมได้เลยนะคะ อ้อมจะทิ้งแชทเพจนะคะ จะเป็นแอดไลน์หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกติดต่อมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวอ้อมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย